สวัสดีค่ะคุณน้องลิอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องลิจะมา ที่ร้านกาแฟค่ะ อันนี้ลับกว่าที่น้องลิถ่ายอันนั้นอีกนะคะ เดี๋ยวน้องจะให้ดูนะ อันนี้คือชั้นสอง ถ้าถ้าน้องมาลิไม่ขึ้นมาแดดนี่หัวน้องมาลิแดงแน่ อันนี้เดี๋ยวน้องมาจะให้ไปดูชั้นลอยนะคะ มีสามชั้น อันนี้ชั้นสอง ข้างบนจะมีแม่น้ำค่ะ แล้วเดี๋ยวน้องจะไป ข้างบนจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วพอข้างบนจะเห็นแม่น้ำชัดมาก แต่ตอนนี้น้องไม่ร้อนมากเลย ก็จะมีแบบนี้นะคะ ป่าเป็นป่าค่ะเดี๋ยวจะให้ลงไปก่อนนะคะ ตอนนี้หัวร้อนมากเลย บ๊ายบาย ตัวลาก่อนบ๊ายบายก่อนดูอะไร